สวัสดีครับ พอดีผมเป็นวิทยากรจะบรรยายของ คณะวิศวกรรมศาสตร์ร่วมกับ Tumcivil ในวันที่ 19 พฤษภาคม สำหรับผมนี่คงได้รับ <coughs> อบรมจะพูดในหัวข้อการออกแบบระบบค้ำยัน ใน กรุงเทพซึ่งเป็นชั้นดินเหนียวอ่อน ก็จะพูดถึงตั้งแต่ทฤษฎีนะครับการ แรงดันดินต่างๆ แล้วก็ส่วนประกอบของโครงสร้างของระบบค้ำยัน ซึ่งได้แก่พวกระบบ sheet pile ระบบ king post ระบบ strut นะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่าง ในการคำนวณ พร้อม กับ รายละเอียดต่างๆ ที่จะพูดในวันนั้น ก็คงคิดว่าผู้ ที่ได้รับการอบรมคงจะได้นำไปใช้เป็นประโยชน์ แต่ในการอบรมในวันนั้นเนี่ย พื้นฐานของผู้รับอบรมเนี่ยต้องใช้ความรู้ทางด้านต่างๆ เช่นทางด้านปฐพีกลศาสตร์ ทางด้าน โครงสร้าง แล้วก็ทางด้าน steel design ออกแบบโครงสร้างเหล็กด้วยครับ คงจะได้ประโยชน์ไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีครับ